ผ่าคลอดมาไม่นาน ถ้าท้องอีกเสี่ยงแท้งหรือคลอดก่อนกำหนดมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ต้องบอกงี้ว่าในกรณีที่คุณแม่ที่เคยผ่าตัดคลอด ถามว่าไม่นานคือเท่าไหร่ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าสำหรับหมอนะ ถ้าเกิดว่าเป็นระยะหลังผ่าตัดคลอดคือลูกประมาณ 6 เดือนขึ้นไปอ่ะ ถ้าแม่ตั้งครรภ์รอบถัดไปเนี่ย โดยมากจะไม่ค่อยมีปัญหา เอาอย่างเงี้ยคุณแม่ที่เคยผ่าคลอดหรือคลอดเองก็ตามแล้วท้องติดติดกันเนี่ย โอกาสจะแท้งหรือคลอดก่อนกำหนดจริงๆเราไม่เยอะนะคะ ไม่ได้เยอะมาก แต่โอกาสที่จะเกิดภาวะแผลที่ตัวมดลูกมีการปริหรือฉีกขาด ในกรณีผ่าตัดคลอดเนี่ยมีโอกาสเกิดได้ แต่ก็น้อยมากเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นหลักๆเลยก็คือ1นะคะ ตามคำแนะนำเราจะบอกว่าควรรอให้ลูกคนโตอย่างน้อยขวบหนึ่งก่อนค่อยปล่อยคนที่2 อันนี้คือ ค่อนข้างจะได้สบายใจกันทุกฝ่ายว่าไม่น่ามีอะไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์ก่อนที่ลูกคนโตจะครบ1ขวบ โดยมากเนี่ยที่หมอเจอนะคะ คือคุณแม่อาจจะลูกได้สัก 8-9 เดือน แล้วคุณแม่ก็เริ่มท้องสัก2เดือนอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นระยะที่เริ่มตั้งครรภ์เนี่ยก็คืออาจจะเป็นที่ลูกคนโตแบบ6เดือน7เดือนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เจอบ่อย เพราะว่ามีเพศสัมพันธ์แล้วยังไม่มีประจำเดือนเนาะ ไม่ได้คุมกำเนิด คิดว่าจะไม่ท้องแต่ท้องอะไรเงี้ย คือมาแบบไม่ได้ตั้งใจ ส่วนใหญ่ตั้งครรภ์ได้ปกติดีทั้งแม่และลูกนะคะ ยังไม่ค่อยเจอว่ามีปัญหา แต่ว่าถ้าจะเอาให้สบายใจทุกๆฝ่ายเนี่ย ก็รอให้ลูกคนโตอะค่ะ สักขวบหนึ่งแล้วค่อยปล่อยก็ได้นะคะ แล้วช่วงในระยะหลังคลอด ต่อให้ยังไม่มีประจำเดือนนะคะ ถ้าหากไม่ได้คุมกำเนิด ก็คือไม่ได้ฉีดยาคุม ไม่ได้กินยาคุมเนี่ย การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้สวมถุงยางอนามัย มีโอกาสตั้งครรภ์นะคะ มีโอกาสตั้งครรภ์อยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามากน้อยก็แล้วแต่ดวงนะคะ หมอต้องใช้คำนี้เลยว่าแล้วแต่ดวง เพราะบางคนก็บอกว่าก็ไม่ท้องนะคะ มีเพศสัมพันธ์ตลอด1ปีไม่ท้องก็แล้วแต่จริงๆค่ะ เพราะว่าบางคนคือหลังคลอดมีเพศสัมพันธ์ครั้งเดียวท้องเลยอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันโดยที่ยังไม่ต้องมีรอบเดือนก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือฝากไว้สำหรับทุกท่านเลยก็แล้วกันค่ะ